สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับเฮาอีกแล้ว ในช่องของแม่น้องคอปเตอร์เนาะ พบมาพ้อกันมื้อนี้ใน บรรยากาศตอนเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ทงไฮ่ทงนาพี่แดเด้อมื้อนี้เนาะมาพบมาพ้อกับแม่น้องคอปเตอร์อยู่ทงไฮ่ทงนาพี่แดมื้อนี้ กับบรรยากาศกะคือฝนสิตกนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนเนาะ ตามทงไฮ่ทงนาครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ มาพบมาพ้อกับแม่น้องคอปเตอร์มื้อนี้แม่น้องคอปเตอร์กะออกมาทงไฮ่ทงนากะสิลงมา หา หักหน่อไม้หน่อตอกนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อแกงตอนเที่ยงตอนเว้นเนี่ยเนาะ แม่ตอนนี้แม่น้องคอปเตอร์ก็ได้ลงมาฮอดห้วยแล้วลงมาฮอดนาแม่น้องคอปเตอร์แล้วเนาะ โอ้ยังบ่ได้ไปหาเบิ่งก็สิได้สิมีหรือบ่แหละเนาะเพราะว่ายามนี้ก็ มันเป็นยามแล้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันเป็น ฝนบ่ตกเนาะฝนบ่ตกก็หน่อไม้ก็จักสิออกหรือบ่แต่ปกติก็แม่น้องคอปเตอร์ลงมาหาก็พอได้แกงอยู่เนาะคำได้ลงมาหาได้ก็ ก็พอได้ต้มได้แกงอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะกอหน่อไม้ก็แห้งๆเนาะเพราะว่าฝนบ่ค่อยตก ตกหน่อยนึงมันก็บ่บ่ซุ่มดอกเนาะบ่พอสิออกดอก อีกหมู่บ้านนั่นก็สิเป็นหมู่บ้านบ้านนั่นเนาะบ้านโคกน้อยพ่อแม่พี่น้อง บ้านโคกประวายเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆพ่อแม่พี่น้องตามบ้านนอกบ้านนาเฮา บรรยากาศดีเลยมื้อนี้เนาะ มีลมแน่หน่อยนึงสิลม ฝนคือสิตก ตามเบิ่งเนี่ยเนาะบรรยากาศก็ สิเย็นแต่เช้าแต่เช้าเลยมื้อนี้ เถียงนาของแม่น้องคอปเตอร์ก็บ่ได้ค่อยมาอยู่เนาะ ก็ เถียงห่างหมดเลย บางงิ้วก็บ่ได้ขึ้นเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้มาเอาเนาะจนห่าวหมดแล้ว มา เดี๋ยวแม่น้องคอปเตอร์สิไปหาหน่อไม้ พาพ่อแม่พี่น้องมาหาหน่อไม้นำกันเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าสิได้หรือบ่เนาะ มาคนเดียวคือเก่ามื้อนี้ ลูกก็ยังบ่ได้ตื่นนอนดอกเนาะเพราะว่ามาแต่เช้าๆเลยตอนสวยยันว่ามันแดดยันว่าร้อนอากาศมันสิร้อนเนาะ ก็เลย ลงมาแต่เช้ามื้อนี้ มันแห้งแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะกอหน่อไม้กับพุ่นน่ะ สิมีหรือบ่แหละลองหาเบิ่งก่อนเนาะ ทางบ้านโคกประวายบ้านโคกน้อยเพิ่นประกาศ อย่างเด้ มาเดี๋ยวแม่น้องคอปเตอร์ก็สิหาหน่อไม้ก่อนเนาะหาเลาะไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า แม่น้องคอปเตอร์มาคนเดียวบ่มีผู้จับกล้องให้ ก็สิหา เดี๋ยวสิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกรอบเนาะ ต้นหมากตาลเฮาเนาะ ยังกำลังเริ่มเป็นหมากพุ่นอ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ บ่ค่อยรกปีเนาะแต่ปีแต่ก่อนก็รกรก ลงห้วยลงหูก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าลายยายห้างแม่น้องคอปเตอร์ก็สิเริ่ม อัน ไปหาก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันสิแดดสินายเดี๋ยวมันสิฮ้อนแดดเดี๋ยวสิเป็นไปหาเนาะเพราะว่ามันแดดอะกะ บ่เห็นหุ่งเห็นหยังเลยเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ ประมาณหกโมงกว่าเลยเนาะ แม่น้องคอปเตอร์มาแต่เช้าเลยมื้อนี้ ตามห้วยก็ แห้งแล้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักสิได้หรือบ่เดี๋ยวมาดูมาชมกันว่าแม่น้องคอปเตอร์ อัน มาหาหน่อไม้มื้อนี้ สิได้พอแกงหรือบ่เนาะ ไปเดี๋ยวแม่น้องคอปเตอร์สิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปหาหน่อไม้นำกันเลยเนาะ แห้งกอมันก็ได้ พูน แม่น้องคอปเตอร์ก็เลาะมาได้ไกลเติบแล้วก็ยังบ่เห็นมีพ่อแม่พี่น้องเลย หาก็ได้หน่อไม้หน่อยหนึ่งเนาะ แห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักสิได้หรือบ่มื้อนี้ก็ได้ ฝนบ่ตกห้ำเนาะ กอหน่อไม้ก็แห้งแห้ง ไปเลาะลงไปเลาะไปเรื่อยพ่อแม่พี่น้องแต่แม่น้องคอปเตอร์ก็ บ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งมัน บ่มี ผู้จับกล้องให้เนาะมาหามังกรน้อยนี่ก่อน แห้งจับ เห็นดิได้โตดหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง กำลังออกเนาะมันหักแห้งปุ๊ไม้ก็ได้ แม่น้องคอปเตอร์สีซับก่อนพ่อแม่พี่น้องมีผู้จับกล้องให้เนาะ สีซับหน่อไม้ก่อน สิเดาะไปอีกพุ่นแหละ ซับไล่แล้วเมื่อกี้นี่กันเนาะไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แห้งแล้งยามแล้งกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกเลย นี่กอหน่อไม้แห้งครับ พุ่น งัวควายก็มีหญ้ากินเนาะแห้งไปเบิดพุ่นน่ะจะกินใบซะ กินใบไม้ใบตองแห้งแดกงัวควายก็ได้ แห้งหน่อยแนวนี่เนาะแม่น้องคอปเตอร์สาวเบิดนี่ มา โอ้ยปลูกน้ำกับประทันหน่อไม้ก็ได้ เลาะไปเรื่อยเพื่อนพี่น้องเอ้ย เลาะลงตามห้วยตามห้องพุ่นแหละ หาเคลียร์น้ำเหงามันก็บ่ค่อยมีมันแห้งมันแล้ง อืม ทางเบิ่งเลาะลงไปใต้พุ่นแหละเนาะแม่น้องคอปเตอร์สิเลาะลงหาทางพุ่นแหละ แต่ตอนนี้ก็ไล่เลาะมาได้ไกลเติบแล้ว ไม่ก็หาก็สิได้หน่อยหนึ่งเนาะ หาเลาะเบิ่งก่อน นี่ตัวนี้กัน มันก็อยากออกอยู่หน่อไม้กันเนาะแต่ฝนบ่ตก เนาะ มันก็แห้งนั่นแหละ พุ่นน่ะตัวนั้นกับผู้ทางในผู้ เดี๋ยวแม่น้องคอปเตอร์หาซับหน่อไม้อีกก่อนเพื่อนพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งตอนไล่ตอนอัน เมื่อผู้ใดเนาะว่าเฮาสิได้หน่อยหรือหลาย ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเลย พอได้แกงอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้ยามนี่กะ ได้หลายก็บ่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นยามแล้งมันแห้งมันแล้ง ปุ๊กอมันก็แห้งแห้งดีท้อมันอยากโป่งเนาะหน่อไม้กะ มาเคลียร์มันก่อน มันอันเฮาบ่ได้ไปหาอยู่ห้วยไกลเนาะเพราะว่า มาหาอยู่ใกล้มันก็ใกล้บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย คนก็มาหาบ่อยเนาะเพราะว่ามัน อยู่บ่ไกลบ้านไปเนาะพุ่นน่ะหมู่บ้านก็ สิเอาหน่อไม้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อน เนาะ เฮาก็สิได้เลาะเมื่อแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะมันแห้งแล้งเลย โอ้ย ได้ก็พอแกงอยู่ แม่น้องคอปเตอร์ก็พูดเลาะมาแต่พูดแล้วเนาะผู้ทางเทิงผู้แต่หมู่บ้านใกล้ๆนี่เนาะคนก็ มาหา ง่ายเนาะเพราะว่ามันใกล้บ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันก็ค่อยบ่ค่อยอยากมีปานใดหน่อไม้ก็มันก็ออกอยู่แต่ก็ มันใกล้บ้านโพดเนาะ มันสิสิมีมันสิ กอหน่อไม้สิไปตามห้วยเนาะพ่อแม่พี่น้องตามเครือห้วยตามมันนี่มันออกเป็นกอหน่อไม้ไผ่เนาะ ตามห้วยตามห้องนี่ มาเบิ่งหน่อไม้แม่น้องคอปเตอร์พ่อแม่พี่น้องเลย สิได้นี่เนาะ ไม้ไฟบ้านแม่น้องคอปเตอร์ก็เอา โอ้ ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องที่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะเพราะว่า เฮากับ บ่มีผู้จับกล้องให้เนาะมาคนเดียว นี่นะพ่อแม่พี่น้องมีเต้าน้ำหนึ่งได้แม่น้องคอปเตอร์ยันว่าอยากกินน้ำ นี่หน่อไม้ไฟบ้านนี่เนาะไม้ไฟบ้านก็เอา พุ่นคนหาอะไรทั้งลมพุ่นกะแม่น้องคอปเตอร์ก็สิเมื่อได้เนาะ พุ่นคนก็หาลัดกันอยู่ ดีทอมันอยากออกหน่อไม้กะเพราะว่ากอก็แห้งแห้งเนาะ ได้พอแกงได้นี่ก็ได้ ไม่หลายเติบแหละ เมื่อแกงตอนเว้นพุ่นแหละตอนเที่ยงพุ่นแหละเนาะ ไม้ไผ่อันนี้ เป็นเหี่ยวก็มี ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่บ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ตอนถ่ายตอนหาเบิ่งเนาะตอนหาหน่อไม้หน่อมันแม่น้องคอปเตอร์ก็บ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแต่ก็ได้ถ่ายตอนนี้แหละแม่น้องคอปเตอร์ก็ สิขอตัว เมื่อแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ เมื่อ อันตอนเว้นผู้ใดสิได้แกงนะตอนนี้ก็ มาก็แต่หกโมงเนาะเจ็ดโมงแปดโมงแล้วตอนนี้ก็พ่อแม่พี่น้องลูกก็คือสิไปโรงเรียนไอเตอร์ก็ได้เนาะ ตื่นตื่นได้เมื่อก็ หาต้มหน่อไม้หน่อมันเมื่อไว้ แกงตอนเที่ยงตอนเว้นพุ่นน่ะ กินน้ำก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหิวน้ำเลยฮ้อนเลย หาเลาะเมื่อได้บัดนี้เนาะเพราะว่า เพื่อเมื่อ เพื่อฮอดมาต้มหน่อไม้หน่อมันไว้แกง แม่น้องคอปเตอร์กะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง มาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินต้มหน่อไม้หน่อมันไว้นี่แหละเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องคอปเตอร์เด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะพ่อแม่พี่น้องขอขอบมุกขอบใจขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเบิดสุขุสุขคนและ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชม ขอเป็นกำลังใจให้แม่น้องคอปเตอร์เฮ็ดคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องคอปเตอร์ก็ขอลาลงแล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่ได้ถ่ายตอนแกงหน่อไม้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะสิเมื่อได้พ่อแม่พี่น้องเลย ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าผิดพลาดประการใดแม่น้องคอปเตอร์ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะสำหรับคลิปนี้นะลาลงแล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี